พาคุณผู้ชมไปที่กัมพูชากันหน่อย หลังจากที่ไทยเราเองเนี่ยก็มีการเรียกร้องให้กัมพูชาช่วยกันในการจัดการพวกสแกมเมอร์ทั้งหลายครับ แต่มันดูนิ่งเงียบ พอล่าสุดเกาหลีใต้ลงพื้นที่พร้อมกับเจ้าหน้าที่ งานนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ เพราะมีการขยับเขยื้อนจากทางกัมพูชาครับ ก่อนอื่นครับนำเสนอเรื่องราวที่สำนักข่าว KBS ของเกาหลีใต้เนี่ยก็ลงพื้นที่เช่นกันนะครับ เขาบอกว่าบุกไปเจาะฐานลับของแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชา แต่พอดูแล้วนี่คุณผู้ชมฮะ ตกใจนะฮะนี่ฐานลับเหรอฮะ โอ้โหแบบคือแต่ละที่นี่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ จุดหนึ่งที่ทางด้านทีมข่าวเนี่ยไปเจาะนะครับก็คือจุดที่นั่งรถออกมาจากใจกลางพนมเปญราวๆประมาณสัก 40 นาที หลังได้รับข้อมูลว่าชาวเกาหลีใต้คนไหนที่ถูกหลอกมาที่พนมเปญจะถูกพามาที่แห่งนี้ เพื่อมากักขังเอาไว้พอไปถึงครับทีมข่าวก็พบว่าด้านนอกเนี่ยมีประตูรั้วเหล็กขนาดใหญ่ครับส่วนด้านในฮะเขาบอกว่ามันเหมือนกับเมืองดีๆนี่เองครับรปภ.นี่อยู่ทุกจุดกล้องติดทั้งหมดแล้วนี่ดูประตูคุณผู้ชมครับยิ่งใหญ่ขนาดนี้ฮะ แล้วเขาบอกว่าในนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันครับคุมเข้มตลอด 24 ชั่วโมงครับ ชายเกาหลีใต้รายหนึ่งช่วงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าในโลกออนไลน์แล้วก็ในข้อมูลข่าวสารต่างๆที่ออกมาเนี่ยจะมีเรื่องที่ว่าชาวเกาหลีใต้หลายต่อหลายคนที่หลบหนีออกมาได้ก็จะออกมาให้ข่าวกันนะครับหนึ่งในนั้นบอกว่าหลบหนีมาได้แต่ตอนนั้นถูกหลอกมาเนี่ยพอมาถึงปั๊บถูกพามาที่แห่งนี้ครับแล้วก็ถูกยึดพาสปอร์ตบัญชีเงินฝากยึดโทรศัพท์มือถือไม่สามารถติดต่อกับครอบครัวหรือเพื่อนได้เลยครับพอมาถึงแล้วครับถูกควบคุมพาตัวไปห้องดูวิดีโอไม่ใช่ว่าพาไปดูแบบบันเทิงนะฮะพาไปดูว่านี่ดูไว้นะถ้าไม่ทำงานไม่ช่วยในการหลอกคนเกาหลีใต้ของพวกคุณด้วยกันเนี่ยนะฮะคุณโดนแน่ครับโดนอะไรบ้างทำร้ายร่างกายข่มขู่ต้องทำงานให้ได้และทำให้ถึงเป้าถ้าไม่โดนแบบในคลิปอันนี้คือภาพที่เขาแอบถ่ายมานะครับคือตรงจอเนี่ยคือภาพว่ามีใครก็ตามที่ทำไม่ได้เป้าหรือว่าไม่ทำตามไม่ยอมหลอกคนชาติเดียวกันจะถูกทำร้ายแบบไหนครับขณะที่พอเป็นข่าวดังครับทั่วโลกให้ความสนใจที่สุดแล้วคุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้เองครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติกัมพูชารายงานว่ามีการส่งกำลังตำรวจชุดปราบปรามสแกมเมอร์ลงพื้นที่ฮะไปที่เมืองศรีหนุวิลไปที่อาคารแห่งหนึ่งในย่านใจกลางเมืองครับเพื่อบุกเข้าไปจับกุมขับไล่สมาชิกแก๊งสแกมเมอร์หลายสัญชาติออกจากอาคารแต่ตั้งข้อสังเกตนิดนึงครับว่าอันนี้เนี่ย ไปจับเขาหรือว่าไปตรวจเพราะว่าทุกคนที่ลงมาคุณผู้ชมดูภาพนะฮะเหมือนกับค่อยๆทยอยขนของมาเอาไปเว้ยย้ายที่กันเหมือนเป็นแบบนั้นนะคุณผู้ชมหรือผมเข้าใจผิดไปเองก็ไม่รู้นะฮะดูสิครับเนี่ยทุกคนทยอยถือกระเป๋าเดินทางลงจากตึกประมาณว่ามีคนมาตรวจก็ออกมาให้เขาหน่อยหรือเปล่าครับซึ่งตรงนี้เนี่ยบางคนบอกว่าเป็นปฏิบัติการแบบสายฟ้าแลบเพื่อจะไปจัดการสมาชิกแก๊งสแกมเมอร์สารพัดสัญชาติที่มีทั้งชาวกัมพูชาแล้วก็ชาวจีนเก็บกระเป๋าลงมาจากอาคารครับแต่ ยังไม่มีรายงานว่าจับได้กี่คนนะเพียงแต่ว่ารายงานว่ามีการขับไล่ออกไปจากพื้นที่แล้วซึ่งอันนี้ยืนยันว่ากัมพูชาไม่ได้เคยนิ่งนอนใจนะทำแบบนี้มาโดยตลอดอย่างเนี้ยคือเกาหลีใต้เนี่ยมาวันที่2แล้วเอาจริงๆผมไม่ได้เพิ่งมาจับวัน2วันนี้ผมทำมาโดยตลอดแล้วยืนยันสำนักข่าว Fresh News บอกว่ารัฐบาลกัมพูชาดำเนินการจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยพัวพันอาชญากรรมออนไลน์ทั้งแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ถึงปัจจุบันนี้4 เดือนที่ผ่านมาจับไปแล้ว 3,400 กว่าคนไม่ใช่เพิ่งลงมือกวาด2วันตอนที่เกาหลีใต้มาถึงครับ อันนี้เขายืนยันมาฮะ
แล้วก็มันไม่หมดเท่านี้นะครับ เพราะว่าคนที่ตกเป็นเหยื่อที่เป็นคนไทยเองก็มีจำนวนมากนะครับ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ